ใช่ปะ ใช่ปะเจน ใช่ปะ เฮ้ย กินมักธิดากับเบน ใช่ปะ อร่อย อืมใช่ปะ ใช่ ใช่ อืม ปากหน่อยๆนี่กินเป็นนะดิ แซ่บบ่ลูก อืมม อืม อืมเห็นนะเห็นเห็น อืม แซ่บบ่ลูก เอ้ย อู้ อู้อู้อู้ ว้า สบายดีเด้อป้าของบัดสุขุทุกคนเนาะ นี่ ไป ออกไปน้ำเอ้ยผม กูหมุนไปฮะน่ะ บอกค่ะ เขาเคย เขาเคยไปไปสั้น
ใจเด้ ข้างนอกก็ล่มพวกเลยนี่
เมื่อยสุดได้ติ เมื่อยสุดเด้ ไม่อ้วนเมื่อยน้ำเสืออันน้ำชุดนี่ไพ่ชานะ ประตูมาแหละ เห็นป่ะประตูมาแล้วตู้มาแล้ว ตู้ให้มาน่ะตู้ให้มาน่ะ อ่า ดีไปโรงเรียนบ่นายมานี่ อืม อืมเป็นเหตุอ๋ออย่าครูลืมบ่ อย่ามองวะลูก อย่าเขียนอะไรมันเปื้อนลูก เก็บจ้ะ โอ้ยสุดนะ <laughs> ยังเป็นแต่สร้างเนาะ นั่นนะ อืมใช่ปะ ใช่ปะ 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 หืม ใช่ปะ ใช่ปะ หืม มาดูใครนี่ดูใครนี่ใช่ปะใช่ปะนี่ หืมใช่ปะลูก เอออยากกินแม่มอะมัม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 ดิเฮ้ย อะมัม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 บ่ลูกบ่ หืม แม่ใบบ่อยพับผ่าตัวประเทศจังซี่บ่ อืมมวนเพิ่นเชย เสือเอื้อยได้นี่ พับพับพับเสือเอื้อยนี่ อืม อืม อืมนางงามเพิ่น มึงน่ะบิวน้องพับผ่าเจ้าน่ะ มาเบิ่งแน่น้องบิวพับผ่าเจ้าน่ะมาพับช่วยน้องนะไหม เบิ่งแน่น้องเจนพับผ่า
เคสตกใจ
อืมพับอ่ะพับพับ พับ
ขับได้ไว้แน่
พับไปสิพับเป็นยังลูกมียังค่ะ ฮะสบายดีกัน สบายดีสบายดีป้าลูกอื้อ โอ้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  เพิ่นมาส่งเรื่อยเพิ่น เออโอ้ อ่าซอยกันใหญ่แล้วบัดนี้อ่ะ
บิวส่งเธอบ่บิวเนี่ย
แม่นบ่ของน้องวิวอืออือ นายสิได้ไว้แท้เนยนะพวกแน่เนย
ซอยบ่บิว ซอยกับบ่
อืมช่อยเพิ่นว่า ช่อยเพิ่นว่า เอาแล้วเนาะเนย
เอาอยู่หมักเพียงก็เอา
ใหม่อะนะ
หมักพี่พี่
หมักพี่พี่
หมักกระพิม
เออนึกว่าหมักพี่พี่
หมักพี่พี่เราไว้บ่
อ้าคนผับผ่าคนนะ
เคยเนาะ
ทวนทวนตาดงเลยอ้า
อุ้ยน่าสิพับแล้วอยู่บ่มื้อนี้
เออ คดเคียคดเคียสิ
กูเคลียร์ กูเคลียร์ก็เคลียร์เนาะบิว กูเฮ็ดก็เฮ็ด
บ่จอมยุทธ
บิวส่งตัวบ่บิวเนี่ย
แม่นส่ง ส่งน้องวิว
น้องบิวส่งใคร
เอ้ยเนยไปปะอะไร
เอิงทีบิว
เอ้ยเนยไปหน้าปะอะไร
จอมพับเสียเลย พับใคร มาพับ อืมเด้อ
เนี่ย มาพับแต่แม่ไปใช่นะ เอามานะ มาน้องมาพี่เนย มาพับผ้าช่วยเอ้ย ดึงเสือน้องลงนั่น เอ้า พูดบ้าบะดิ <laughs> พูดบ้าไปเฉยบ่เฉย น้อยๆไปอีกแล้วน้อย น้อยๆไปอีกแล้ว เอามาส่งหน่อยน้อย เอามาพี่น้อย เอามาส่งพี่ หามันจะเอาครีมทาผิวมาแล้วพู โอ้ บอเจน กินข้าวแล้วมันกินข้าว มาไวไวไวมา
เอามา
ปนปนปนแลนมาแล้วแลนมาแล้วเด้อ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 ผลจำสิคนมา
มา มา อ่ะ มา
จำสิคนมาเอา
ขอบใจ
เอาเอา
ใจ
เอา
ไป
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 เจน มาเพ่นะเจน มา ทุจ้าเลย พุ่นน่ะมาเพ่มาเลยนะ เจนนี่ เจน แมว เห็ดช่างมันเห็ดช่างมัน โอ้ยจอมยุทธ จอมยุทธโอ้ไม่ใช่ถุงตีนนะนี่
ไม่ใช่ถูกตีสามสันเลย
อืมไม่ใช่ยังกระกระเดียแท้ไอ้เฮ็ดเนาะ ไปใช่ยังกระกระเดียแท้ฮะ อ่า ไปพาน้องไปเล่นยูทูบปะ
หอนนี่
ไปเล่นยูทูบปะ พาน้องไปเล่นยูทูบปะ พาน้องไปเล่นยูทูบปะลูกปะ มันห่อนไปอยู่นี่ปะ พาน้องไปเล่นยูทูบปะ
แม่แม่
หือ เฮ้อคือในยังเสือนะ จอมยุทธ
แม่เฮ็ดเอลเอได้บ่
เห็ดรถบ่ต้องอันนั้น อืม เห็ดรถบ่ต้องอันฮื้อเสือได้บ่ต้องฮื้อเสือได้เห็ดรถนะเห็ดเห็ด เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเฮ้ยเฮ้ย
หอน
เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อ เจนนี่เห็ดเป็นว่าเจนนี่ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดไปซั่นนะ บ่เฮ็ดแบบซั่นนะแม่บอกว่าอย่าเฮ็ดก็คือยารถลูก ผู้ป้าพาน้องไปเล่นยูทูบปะ ป้าเจนไปเล่นยูทูบปะลูก เจนนี่ สุดยอดจอมยุทธสุดยอดจอมมึน ไง ไปไปเล่นยูทูบไป เล่นยูทูบเล่นยูทูบ นี่นี่ค่ะ ไปลูก ย่างไป อยากกินขนมน้ำเอื่อยเลย ไป ไปนั่งยูทูบผู้ เฮ้ยไปลงบ่ได้เฮ้ยไปลงบ่ได้เฮ้ย ไปลงบ่ได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้เก่ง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  อู้อู้อู้ ลุกลุกลุก ล้มคุกคานไปย่าง คนเก่ง ไปวิวไปแล้วผู้ เอาเอาเอาเวิร์กเวิร์กเวิร์กนั่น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  ไปย่าง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อคนเช็ดนะได ไปไปไป เฮ็ดช่างนะ เฮ็ดช่างนะ ย่างนะมี่ สั่งเด้ ยายเอ่ย น้องกินน้ำ อุ้ยอย่าอย่าโอนอย่าโอนอย่าโอน ชดน้องนะ นั่งลงนั่งลง เจนนั่งลงมานี่ นั่งได้กินแล้วนั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งได้กินแล้วนั่งลง บอกน้องนั่งก่อน จะให้
นั่งลง นั่งนั่งก่อน
นะ อย่าตีเอ้ย นั่งลง ขอขอ ขอ ขอก่อน เอาให้น้องหน่อยลูก เจนต้องขอที่ลูก นั่งลงมานี่นั่งลง นั่งสิไปใช้นี่ โอ้บ่ยอมนั่งเลย
ยายเอ้ย
เออ เดี๋ยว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 ก็ล่มฮะเอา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 สิไปใช้ปีนปูปีนไปอยู่เจน
ยายเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเบิ่งสิให้คนล่มทำ ปล่อยตามธรรมชาติก่อน มาเด้อแมวเด้อ เจ้าอย่าโอนนะลูกเด้อมันสิถึกน้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิปล่อยให้ล่มธรรมชาติเอาเอาเอา เอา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 แบบสิกระหมุนมา หานหานหานโอ้ย แต่งขี้ดื้อเลยดิ สุดยอดจอมมัน จอมขี้ดื้อยำแน่กินนะ กินนะยำแน่ลูก เพิ่นบ่อื่นก็ได้มันสิขาขอ เนาะ ขี้ดื้อเนาะกินแล้วลูกอีหลากินแล้วแม่บ่อยาก กินแล้วอีหลาคำแพงไหมกินแล้ว
บีกัน
โอ้ย ดื้อเลย นั่งลง นั่งลงได้กินแล้วนั่ง นั่งลูกนั่ง นั่งลง โอ้ยังมีอยู่ในมืออ่ะ ให้เอ้ย เนาะวิว เอาให้มันน้อยๆนะ ยิ้มบานก่อนถ้าอยากได้เบ้ บ่บ่อยากนี่มาตกแล้วมาป้อนกันเอา เนาะซึ่งลืงเลยอุ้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 ย อืม เนาะ ดูเลยน้อง หูจักบ่ว่าเจ้าของขี้ดื้อ ฮะหูโดยบ่ว่าเจ้าของขี้ดื้อนะฮะ บ่เจน อืมมันจะตีเจ้าลูก
มา
มันตีตีขึ้นได้ไหมให้น้องนะ บีบให้น้อยๆพอ คนแบบสิเออช้ำนั่นแหละ หัวอีก โบนดอกโบนมันจะตำ จะตำจอมยุทธจอมยุทธให้เจ้าได้จังไง
เก้เก้ เอ็น เอ็น
คนขี้ดื้อ
เอ็น
ตูจ้าก่อนเลย เก็บเอาเจ้าอืม เก็บเจ้าเห็ดเทียอืม อืม กิน อืมบอกว่าจะโอน นั่งอยู่ซื่อลูก
อือ
อันโอนได้ยังหอน นั่งอยู่ซื่อ อยู่ซื่อมันยันแม่นี่ อืมพวกนี้เป็นเด็ดหนาเลยวิ วิวิ
แม่
อืมเจ้าเตะแม่เนาะ นั่งอยู่ซื่ออยู่ซื่อ
แม่
แม่แม่ไปยัง ใช่บ่ ใช่บ่ อย่าโดดออกไป แม่ไปนอนเด้อ อืม ให้น้องก้อนน้อยๆเด้อลูกอย่าตี อย่าตีเลยเด้อ ตกตก ตก ตีคนใช่บ่ บ่นั่งลง จับเองมันอยากจับเองมันอยากจับเองวิว ไปแล้วไปแล้ว ไหนวิวพวกนี้พวกนี้พวกนี้ ตอนนั้นมันตีเจ้าได้มันตีตาเจ้าได้จังไหน เตื่อย <laughs> งานเจ็บเจ็บมาอยู่ <laughs> อย่าตีเอ้ยเด้อ มันมึนแน่ มันมึนแน่ อย่ากินไรลูกไอ้นะขนม ไปทางนี้ไปทางนี้ มันตำตะผากเพิ่นเอ้ยชมดิ น่าวิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายเอ้ย กองเกาะหันกองเกาะนี่อยู่ยายเอ้ยอุ้ย นั่งอยู่ซื่อแน่ได้กินแล้วอะไร มูลพุ่นมูลพี่อยู่ เนาะ มึงแน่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 ถอยก้นมานะมึงแน่ถอยก้นนะถอยก้นมานั่งแม่นะ
พูดจะพูดตามอันนั้น
เออเออมันถอยก้นมานั่งแม่นะ นั่งลงนั่งลง ยังให้เอ้ยยังนะ
เอ้ยบริษัทจังกะ
หมากัดนี่
อันชมพูดอันตำอันนั้นเลย
อืมเบิ่งเบิ่งเพิ่นถอยก้นนางโมนะ พุ่น พุ่น ฮะ จักแล้วอยู่พี่กับบริมีได้ อยู่พี่กับบริมีสายยาง โอ้ยรถไฟมานะ รถไฟมานะฮะ
แม่
ไปนะ
ชมพื้นมันเลย ชมพื้นมันเลย
มัดผมไม่ในลูกแต่ละคนนะไว้
มีแต่คนงามๆสิ
มากวด
เล่นกับหมาเหรอเล่นกับหมาอีปิ้นเหรอ
มาขวดเก็บเออมาจิกในในนี่แก
มามาขวดเลยนะ
เบิ่งแน่มือแน่ตานะเมื่อแต่รับเข้าไปฮอดสิไดเลย เฮ้ยมัวแต่รับตา เอาบ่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  กินขนมน้ำเว้ยไว้ พูนพูนเอาขนมน้ำวิว เฮ้ยเข้าไปฮอดสิไดเลย เห็นรับตาหาเอาเชีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอดโยนโยนชนน้องชนน้อง
ไม่ไหนมา
แม่มันให้จ้านะ อู้ โอ้มาเฮือน <laughs> มาเฮือน กินนะ อืมชอบ อืม อืมแซ่บ แซ่บ วิวหันหน้ามาพี่ลูก น้องป้อนนะ เออ
แทงปากเลย
<laughs> เจ้าก็หันหน้ามาพี่สิ อือหันหน้า หันหน้ามาพี่อยากเอาให้น้องเอาให้น้องนะ เอาระวังระวังตีนเด้อบิว อืมจอยงัดเขาไปพวงมือตัวเนาะ เอาให้ให้น้องป้อนได้บิวแล้วป้อนได้บิวแล้ว ป้อนได้บิวดูป้อนได้บิว ป้อนได้บิวอืมอ้ามไอ้บิวไล่กิน เออโอ้เก่ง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  ป้อนได้บิวตี เอาป้อนแม่น้ำเด้อ เอาหยัดเจ้าฉันมาจ้ะ เอาไว้เอาไว้ อืมได้กินบ่ทันนะฮะ เสียงยังมานะ โอ้ย เย็นตั้งกี่ดื้อเลยเนาะ อืมไปมุนจะเฉื่อมู มุนจะเฉื่อใช่กระโปรงมูแล้วกาตีใช่ ปัดน้อง อืมปัดน้องปัดน้องให้แม่ ปัดน้อง ขี้ดื้อ อืมมุนใช่ อ้าว บ่ให้กินเด้อไปสินะบ่ให้กินเด้อ ฮะ
มันก็คืออยากจะได้
บ่ให้กินเด้อไปสิเด้อ
นั่งที่เขา
อย่าอีกเอ้ย เจนตั้งกี่ดื้อเจนไหน ฮะแต่ละคนนี่เนาะ อย่าตีเอ้ยเด้ออย่าตีเอ้ยเด้อ คนขี้ดื้อเลยป้าลุงเอ้ยจอมยุทธจอม จอมยุทธขี้ดื้อเลย เอาให้น้องดูก็ลูก อีหลาจะโอนเด้อโอนมันเอาให้น้องในน้องคอนะ คอตีตัวกับคอเขาดีๆแหละเอาย่างไปย่างไปคอทั้งหน้าเอ้ยบิวไว้ อย่าตี ย่างอ้อมไปย่างอ้อมไป เสียงยังมานะฮะ เจนเจนเสียงยังมา เสียงรถเสียงรถ รถไฟนะ บึนบึนไฟนะ ฮะ ไปขอเอ้ยดิไปขอเอ้ยย่างย่างไปขอเอ้ยผู้ผู้บิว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  เอาเอาเอ้ยก็ได้เอาเอาเอ้ยก็ได้ เอ้ยก็ได้ อ้าตีตีตี อย่าตีเอ้ยเจน เอามามาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วบัดนี้ตกได้ตกได้ตกได้ เอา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 จมน้ำหนาคนนี้จมน้ำหนาคนนี้ เนี่ยไอวิวก็หันหน้านี้อีกแล้ว ขอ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  โอ้ยขอไอ้บิวขอไอ้บิวขอแน่บิว เอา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 หนึ่งไม่ มาหน่อย นั่งกินจับดีสิละโตกับลูกเอ้ย อืม <laughs> อ่าเอาน้ำเบบีวะเอาเอาน้ำเบบีวะเอาน้ำเบบีวะ
เออ
อืมอืมเอาน้ำเบบีวะ
ปอน
อืม คนขี้ดื้อ ป้อนเอ้ย
เออ
อืมอ่ะเพิ่นน่ะมีแต่ย่องจะฉินกันย่องเขากระโปงกัน
เออ
ขี้ดื้อกันเลยอืมอืมอืม คนยังขี้ดื้อแท้อืม มา มา
เออ
อืม
ดื้อสิตัวเองเนี่ย
อืม เลียมืออีกเนาะ
เออ
อ่าเลียมืออีก เด่นก็จอมยุทธ โอ้เชียแต่ตัด มาเร็วเสียงรถมาแล้ว อุ้ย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 ยังนะมาเร็ว รถประตูมาเร็วรถประตูมาเร็ว นั่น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 
ประตูมาถึงไหนอ่ะ
ตูมาแต่เรือนใน มาจับเด็กหน่อยเด้อ
จะไปด้วยประตูเอง
อืมมาจับเด็กหน่อยนี่เด็กหน่อยนี่เด็กหน่อยนี่
เพราะว่าประตูเอง
อืม เอาอย่าโอนลูกอย่าโอนเอาอยู่แม่บอกนะมันต่ำ เอาแน่แน่แน่มันเดียวเดียวจะแต่งตา อืมขอขอขอ อู้อย่าเฮ็ดลูกมันยันแม่นั่น ขอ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 น้ำใบบิวอ่ะ ขอไหม ขอดีๆใครจะกินฮะซองเบิ่งมึงเนี่ย ซองเบิ่งโอ้ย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  อย่างอยากไปใช้พุ่นละเสียงนะรถยังนะ น่ะ น่ะรถแขกนะ รถแขกนั่น ไปไปนอนไปไปนอนไป ไปนอนปะ ไปโอเคชนะปลาลุงเลยคลิปนี้เขาก็สิขอโตไปแล้ววันคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมีจะต้องที่เก่าเด้อเนาะไปละไปกับคนขี้ไห้สบายดีและสวัสดีวัดจุโกทุกคนเนาะ